อันนี้จกปลาแดะบ่แม่ใหญ่
อืม
ปลาแดะนี่แม่ใหญ่เอาปลาพี่เหลือเอ็ด
ก็ปลาเพิ่นเอามาปลาซอยปลาสวน
ปลาสร้อย
ปลาซอยปลากระเพียนบ่
อย่างเดียวเลยบ่
ปลากระเพียน
เวลาเอ็ดนี่เพื่อนเอ็ดอย่างเหงือกันแม่ใหญ่ปลาแดะอะ
ฮะ ฮะ ลายเอ็ดบ่
เออ
เขาก็ใส่ เพิ่นตัดหัวสอบเป็นพร้อมสมัยนี้น่ะ
เออใส่ปลา
บ่ทันได้ยำคือแตะกอน
เออ
สมัยก่อนนี่ตัดหัวสอกเก็ด ได้ยำท่าก็ไม่เนาะ แต่แบบนี้บ่ได้เอ็ดแล้ว
พอใส่ปลาแล้วเอ็ดอย่างเหงือต่อ
เพิ่น เพิ่น เพิ่นอัน เพิ่นใส่มาแล้วเขาซื้อเอามาแสกเอาขี้มันออกอีกบ่ลองโตก็มีลองโตก็บ่มี
เออ
เขาก็มาเอ็ดอีก
เอาตำอ่ะ
มาตำข้าวเกลือมาก็ตัวแม่
ข้าวเกลือมัก
อืม
แล้วก็ตำ
ตำ
เกลือนี่เซอร์ลายปันเลยไหมไง
เพิ่นว่า แต่ก่อนนี่เพิ่นบ่ได้ข้าวแน่เนาะ สี่ปลาห้าเกลือหกน้ำ
สี่ปลาห้าเกลือหกหำ
เออ เออปลาสี่ถ้วยเกลือ
ปลาสี่สี่ถ้วย
เกลือถ้วยหนึ่งหำถ้วยหนึ่ง
เกลือถ้วยหนึ่งหำถ้วยหนึ่ง
เออ ถ้าหาข้าวนี่ข้าวยัดจะหายได้ก่อนนี่เขาก็ปลาสี่ถ้วยเขาก็ข้าว เขาก็ข้าวอันครึ่งถ้วย เวลาตำก็เจออีกครึ่งหนึ่ง เพราะว่าสี่เกลือห้าหำหกห้าเกลือหกหำบางคนก็ห้าสิบเกลือห้า
ฮั่นแหละเขานึกว่าเอาเกลือห้าถ้วยเอาหำหกถ้วยบ่แม่นแม่นบ่
บอ บอปลาสี่ถ้วย
ปลาสี่ถ้วย
เกลือถ้วยหนึ่ง
เกลือกับหำนี่อย่างละถ้วย
ฮะ
อย่างละถ้วยแค่นั้นเกลือกับหำนะเกลือเม็ดหรือเกลือป่นไม่ไง
เออ จะไม่เดี๋ยวปุ่นก็อย่าเอาเสือหังได้
เอาบ่
บ่เป็นตะกินเละหมดเลย
เพิ่นเซอเกลือเกลือเม็ดอ่ะ
เจ้า เอาเสือ เจ้าเอาเสืออัน เจ้าเสืออัน เครื่องกินนี่ กินกินเลยได้ปลาตลาดเขาเกลือคือเกลือโดนเขาเจี๊ยบปุ่นเสือนะกินโดนเหม็นนะ
อ๋อต้องเสิร์ฟเกลือเม็ดมันจังเป็นตากิน
เสือเกลือเม็ด เขาว่าเป็นตะกินนะมันเธอดีมันได้ปีนะเพื่อนเนาะ
ปลาแดะนี่ขายกี่โลแล้วค่ะเหลือไม่ไง
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
แต่มันก็บ่ได้สรุปปีนี้นะ เพราะว่าปลามันแพง
แล้วเวลาตามนี่เซอร์โซกอันเยอะๆก็แหละโซกข้าวปุ้นเนาะ
แล้วโซกโซกเยอะ เออ อันเมื่อสองสามมื้อ ลูกสาวมาเฮ้ยอีกสองไห้โตโตซ้ำปลากระเพียน
แล้วปลาแดะนี่ปลาพี่เหลือที่มันแซ่บที่สุดไหมไงซื้อปลาหัง
ซ้ำเข็ม ปลาซอยสุอันนะปลาซอยปลากระเพียน
ปลาสร้อย อ๋อเอาตำปนกันก็ได้แม่นบ่
อืม ฮะปนกันเลยเนาะ
อ๋อ เพิ่นบ่เพิ่นมีจำกัดบ่ว่าห้ามเอาปลาอันนี้มาเอ็ดปลาแดะมีบ่
บ่
ได้ซุปลาเลย
แต่ปลาดุกนี่มันดำเนื้อมันดำ
อ๋อปลาดุกเนื้อมันดำ
ปลาดุกเนื้อมันดำ
วิสาเอ็ดปลาแดะนี่แม่ใหญ่เอ็ดจะมาจากเผอเนี่ยเผอสอนเจ้านะ
พ่อแม่พาเอ็มฮะเอ็ดอ่ะ
เออบางบ้านเพิ่นก็บ่เชื่อเอ็ดเนาะ
อืม เนี่ยนะมาซื้อจะมดสามไหนั้น
ไทแต่ก่อนเอ็ดปลาแดกเป็นหมดซุบ้านบ่แม่ใหญ่
เป็นชาวบ้านเหรอ
อ๋อเอาน้ำท่าบ้านเฮาแต่ก่อนปลาหลายแม่นบ่
เออ พ่อหานี่ ตี ตีสี่ตีสามตีสี่ ไปคุณไปแกงหลวงตะกอนพามือหันนั่นเนาะผมจะซื้อตะไคร่เอาเนื้อไปตักมากลับมาเต็มท้องเนื้อไปนะ
ค่ะ บ่ตักเอาอะ
ตักเอานะ ตักเอานะ
เอาคุอะ
ตักกระตาแล้วใช่ไหม
อ๋อ
มันตักปลา
ตักปลาเสือเหือ
เออเออ
เต็มเหือเลย
เออ เอามาใส่บ้านที่
ปลามันจะหื้นตอนเช้าๆเงี้ยบ่
อืมปลามันก็ขึ้นหันเรื่อยแหละเพราะวันหน้าหนาวมันจะขึ้น
อ๋อ
แกงหลวงแถวนี้มัน
เพิ่นว่าบ้านเฮาปลาหลายแท้ว่าเนาะ
แต่ว่ามีเจ้ามันมีประวัติเป็นเจ้าเงาะอยู่หันแกงหลวง
เจ้าเงาะ
เจ้าเงาะหาเนื้อหาปลา
บ่
มันแกงเดี๋ยวนี้มันเจ้าเงาะมันห้องบ่ไหวดอกมาบ้านกงมันเอากัดมันนะ สุโขทัย
<laughs> ปลาเลยบ่มีเลย
เออ พระแขกบ่มีเลย
แล้วตอนนี้ประวัติเจ้าเงาะอยู่แกงหลวงอะบ่
เออเออประวัติเจ้าเงาะ
หาเนื้อหาปลา
หาเนื้อหาปลา คุณดันนั่งอยู่ก้อนหินท่าน
เออ
เจ้าเงาะน่ะ ส่งหลังตู้เย็นเอาเดินได้
ค่ะ